จริยาปิฎก 2. หัตถินาควรรค การบำเพ็ญศีลบารมี 8. ธรรมเทวปุตตจริยา ว่าด้วยจริยาวัตรของธรรมเทวบุตร อีกเรื่องหนึ่ง ในกาลเมื่อเราเป็นเทพบุตรชื่อว่าธัมโม มีอานุภาพมาก มีฤทธิ์มาก บริวารมาก เป็นผู้อนุเคราะห์แก่โลกทั้งปวง เราชักชวนให้มหาชน สมาทานกุศลกรรมบท10 ประการ เที่ยวไปยังบ้านและนิคม มีมิตรสหาย มีบริวารชน ในกาลนั้น เทพบุตรลามกเป็นผู้ตระหนี่แสดงอกุศลกรรมบท10 ประการ แม้เทพบุตรนั้นก็เที่ยวไปในแผ่นดินนี้ มีมิตรสหาย มีบริวารชน เราทั้งสองคือ ธรรมวาทีเทพบุตร และอธรรมวาทีเทพบุตร เป็นข้าศึกแก่กัน เราทั้งสองนั่งรถสวนทางกันมา ชนรถของกันและกันที่แอกรถ การทะเลาะวิวาทอันพึงกลัวย่อมเป็นไปแก่เทพบุตรทั้งสอง ผู้ประกอบด้วยกัลยาณธรรมและปาปธรรม มหาสงครามปรากฏแล้ว เพื่อต้องการจะให้กันและกันหลีกทาง ถ้าเราพึงโกรธเคืองอธรรมเทพบุตรนั้น ถ้าเราพึงทำลายตบะคุณ เราพึงทำอธรรมเทพบุตรนั้น พร้อมทั้งบริวาร ให้เป็นดุจธุลีได้ แต่เพื่อจะรักษาศีลไว้ เราจึงระงับความปรารถนาแห่งใจเสีย พร้อมทั้งบริษัทได้หลีกทางให้แก่อธรรมวาทีเทพบุตร พร้อมกับเมื่อเราหลีกจากทาง ทำการระงับจิตได้ แผ่นดินได้ให้ช่องแก่อธรรมเทพบุตรในขณะนั้นฉะนี้แล จบ ธรรมเทวบุตตจริยาที่8 อรรถกถาธรรมเทวปุตตจริยาที่8 พึงทราบวินิจฉัยในอรรถกถาเทวปุตตจริยาที่8 บทว่ามหาปักโข คือมีบริวารมาก บทว่ามหิทธิโก คือประกอบด้วยเทพฤทธิ์มาก บทว่าธัมโมนามะมหายักโข คือเทพบุตรผู้มีอานุภาพมากชื่อธรรมะ บทว่าสัพพะโลกานุกัมปโก คือเป็นผู้อนุเคราะห์โลกทั้งปวงด้วยมหากรุณาไม่ทำการแบ่งแยก แท้จริง พระมหาสัตว์ในกาลนั้นบังเกิดเป็นเทพบุตรชื่อว่าธรรมเทพบุตร ธรรมเทพบุตรตกแต่งด้วยเครื่องประดับเป็นทิพย์ขึ้นทิพยรถ แวดล้อมด้วยหมู่นางอัปสร เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคอาหารในตอนเย็นแล้ว นั่งสนทนากันอย่างเป็นสุขที่ประตูเรือน ในวันอุโบสถ15 ค่ำ ประดิษฐานอยู่บนอากาศ ในบ้าน นิคม และราชธานี ชักชวนมนุษย์ทั้งหลาย ให้ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท10ว่า ท่านทั้งหลายจงเว้นจากอกุศลกรรมบท10มีปาณาติบาตเป็นต้น และบำเพ็ญสุจริตธรรม3อย่าง จงนับถือมารดาบิดา สมณพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล ท่านทั้งหลายจะได้ไปสวรรค์ เสวยยศยิ่งใหญ่ ดังนี้ กระทำประทักษิณชมพูทวีป ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราชักชวนมหาชน ให้สมาทานกุศลกรรมบท10 เที่ยวไปยังคามและนิคม มีมิตรสหาย มีบริวารชน ในบทเหล่านั้น บทว่าสมิตโต คือ มีสหายผู้ตั้งอยู่ในธรรม ผู้กล่าวธรรม ก็สมัยนั้น มีเทพบุตรองค์หนึ่ง ชื่อว่าอาธรรมเทพบุตร เกิดในเทวโลกชั้นกามาวจร อาธรรมเทพบุตรนั้น ชักชวนสัตว์ทั้งหลาย ให้ตั้งอยู่ในอกุศลกรรมบท10โดยนัยยะมีอาทิว่า ท่านทั้งหลายจงฆ่าสัตว์ จงลักทรัพย์เถิด แวดล้อมด้วยบริษัทใหญ่ ทำชมพูทวีปให้เป็นบ้าน ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เทพบุตรลามกเป็นผู้ตระหนี่แสดงอกุศลกรรมบท10แม้เทพบุตรนั้นก็เที่ยวไปในแผ่นดินนี้ มีมิตรสหาย มีบริวารชน ในบทเหล่านั้น บทว่าปาโป คือประกอบด้วยธรรมลามก บทว่ากัทธาริโย คือตระหนี่จัด บทว่ายักโข คือเทพบุตร บทว่าทีเปนโตทัสสะปาปเก แสดงอกุศลกรรมบท10คือเที่ยวประกาศชักชวนว่าทำลามก10ประการ มีปาณาติบาตเป็นต้น ควรทำ ด้วยนัยยะมีอาทิว่าสักการะ ชื่อว่าเป็นอาหารในสัพพโลก เกิดมาเพื่อเป็นของอุปโภคบริโภค เพราะฉะนั้น ควรฆ่าสัตว์ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ตนอิ่มหมี ทำอินทรีย์ให้สำราญ บทว่าโสเปทะ คืออาธรรมเทพบุตรนั้น เที่ยวไปในชมพูทวีปนี้ บทว่ามหิยา คือใกล้แผ่นดิน อธิบายว่า ในอุปจาระที่พวกมนุษย์เห็นและได้ยิน ในบทนี้มีความดังต่อไปนี้ สัตว์เหล่าใดทำกรรมดี เป็นผู้หนักในธรรม สัตว์เหล่านั้นเห็นธรรมเทพบุตรมาอย่างนั้น ลุกจากที่นั่ง บูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น พากันสรรเสริญ จนกระทั่งล่วงเลยสายตา ยืนพนมมือไหว้ ได้ฟังถ้อยคำของธรรมเทพบุตรแล้ว เป็นผู้ไม่ประมาท ทำบุญโดยเคารพ ส่วนสัตว์เหล่าใด มีความประพฤติลามก มีการงานหยาบช้า สัตว์เหล่านั้นฟังถ้อยคำของอธรรมเทพบุตรแล้ว ก็พากันพอใจเป็นอย่างยิ่ง ประพฤติกรรมลามกยิ่งขึ้นไปอีก ในการนั้นเทพบุตรทั้งสอง ต่างก็มีวาทะตรงกันข้าม และมีการกระทำตรงกันข้ามของกันและกัน เที่ยวไปในโลกด้วยประการฉนี้ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมวาทีเทพบุตร และอธรรมวาทีเทพบุตร เป็นข้าศึกแก่กัน เมื่อการผ่านไป อยู่มาวันหนึ่ง รถของเทพบุตรทั้งสอง ได้มาประจันหน้ากันในอากาศ จึงบริวารของเทพบุตรทั้งสองนั้น ต่างก็ถามกันว่า พวกท่านเป็นของใคร พวกท่านเป็นของใคร ต่างก็ตอบว่า เราเป็นของธรรมเทพบุตร เราเป็นของอธรรมเทพบุตร แล้วทั้งสองฝ่ายหลีกจากทาง รถของธรรมเทพบุตร และอธรรมเทพบุตรเผชิญหน้ากัน งอนรถกับงอนรถเกยกัน ทั้งสองฝ่ายเถียงกัน เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งให้ทางว่า ท่านจงหลีกรถของท่านแล้วให้ทางเรา อีกฝ่ายก็ว่า ท่านนั่นแหละจงหลีกรถของท่านให้ทางเรา ฝ่ายพวกบริวารของเทพบุตรทั้งสอง ต่างก็นำอาวุธออกเตรียมทำสงครามกัน ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เราทั้งสองนั่งรถสวนทางกันมา ชนรถของกันและกันที่แอกรถ การทะเลาะวิวาทอันพึงกลัว ย่อมเป็นไปแก่เทพบุตรทั้งสอง ผู้ประกอบด้วยกัลยาณธรรม และปาปธรรม มหาสงครามปรากฏแล้ว เพื่อจะให้กันและกันหลีกทางให้ ในบทเหล่านั้น บทว่าทุเรทุรัง คืองอนรถของฝ่ายหนึ่ง ชนงอนรถของอีกฝ่ายหนึ่ง บทว่าสมิมหา คือมาเผชิญหน้ากัน คำว่าอุโภ ท่านกล่าวเพื่อแสดงว่า แม้เราทั้งสองเป็นข้าศึกของกันและกัน เที่ยวไปในโลก วันหนึ่งมาเผชิญหน้ากัน เมื่อบริวารทั้งสองฝ่าย หลีกจากทาง พร้อมกับรถ เราทั้งสองก็เผชิญหน้ากันอีก บทว่าเพสมาคือน่ากลัว บทว่ากัลยาณปาปกัสสะจะคือ กัลยาณธรรมและปาปธรรม บทว่ามหายุทโธ อุปัฏฐิโต คือมหาสงครามปรากฏแล้ว จริงอยู่ ความที่บริวารต้องการจะรบกันและกันก็เกิดขึ้น ในทั้งสองฝ่ายนั้น ธรรมเทพบุตรกล่าวกับอธรรมเทพบุตรว่า ดูก่อนสหาย ท่านเป็นอธรรม เราเป็นธรรม ทางจึงสมควรแก่เรา ท่านจงหลีกรถของท่าน แล้วให้ทางเราเถิด อีกฝ่ายหนึ่งก็กล่าวว่า เรามีญาณแข็งแรง มีกำลังไม่หวาดสะดุ้ง เพราะฉะนั้นเราไม่ให้ทาง แต่เราจะรบ ทางจงเป็นของผู้ชนะในการรบเถิด ด้วยเหตุนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ธรรมเทพบุตรกล่าวว่า เราเป็นผู้ให้ยศให้บุญ สมณะและพราหมณ์สรรเสริญทุกเมื่อ เป็นผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชา จึงสมควรได้ทาง ดูก่อนอธรรมเทพบุตร เราเป็นธรรมเทพบุตร ท่านจงให้ทางเถิด อธรรมเทพบุตรกล่าวว่า เราไม่หวาดสะดุ้ง มีกำลัง ขึ้นอธรรมญาณแข็งแรง ดูก่อนธรรมเทพบุตร วันนี้เราจะให้ทางที่เราไม่เคยให้แก่ใครๆแก่ท่านได้ เพราะเหตุไรเล่า ธรรมเทพบุตรตอบว่า ธรรมนั่นแลปรากฏมาก่อน อธรรมเกิดในโลกภายหลัง เราจึงเป็นพี่ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นคนเก่าแก่ ดูก่อนน้อง ท่านจงหลีกทางให้พี่เถิด อธรรมเทพบุตรกล่าวว่า เราพึงให้ทางแก่ท่าน มิใช่เพราะคำอ้อนวอน เพราะคำชื่นชม เพราะสมควรแก่ทาง วันนี้เราทั้งสองจงมารบกันเถิด ทางจะเป็นของผู้ชนะในการรบ ธรรมเทพบุตรกล่าวว่า ดูก่อนอธรรมเทพบุตร เราธรรมเทพบุตรมีกำลังมาก มียศนับไม่ได้ หาผู้เปรียบไม่ได้ เข้าถึงคุณธรรมทั้งปวง ปรากฏแพร่หลายไปทั่วทิศ ท่านจะชนะได้อย่างไร อาธรรมเทพบุตรกล่าวว่า ค้อนเหล็กทุบเงินได้ เงินทุบค้อนเหล็กไม่ได้ หากวันนี้อาธรรมจะฆ่าธรรมได้ เราผู้เป็นเหล็กจะพึงแสดงให้เห็นเป็นดุจทองคำ ธรรมเทพบุตรกล่าวว่า ดูก่อนอธรรมเทพบุตร หากท่านมีกำลังในการรบ คนเจริญและครูย่อมไม่มีแก่ท่าน เราจะให้ทางแก่ท่านด้วยความไม่รักดุจด้วยความรัก เราอดทนวาจาหยาบของท่านได้ คาถาเหล่านี้เป็นคาถาโต้ตอบของธรรมเทพบุตรและอธรรมเทพบุตร ในบทเหล่านั้นบทว่ายโสกโร คือให้ยศแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยการชักชวนให้ประพฤติธรรม แม้ในบทที่สองก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน บทว่าสทาถุโต คือ ยกย่องทุกเมื่อได้แก่สรรเสริญเป็นนิจ บทว่าสะกิสะ เหตุมหิ ตวัชชะ ทัชชัง คือเราอธรรมเทพบุตร ขึ้นรถอธรรมยานไม่กลัวมีกำลัง เฮ้ย ธรรมเทพบุตร วันนี้เราจะให้ทางซึ่งเราไม่เคยให้แก่ใครๆ แก่ท่านได้ เพราะเหตุอะไรเล่า บทว่า ปาตุระโหสิ ได้แก่ธรรมคือกุศลกรรมบท10ในโลกนี้ได้ปรากฏมาก่อนครั้งปฐมกัป บทว่าเชโถจะท่านกล่าวว่า เราเป็นพี่เป็นผู้ประเสริฐและเป็นคนเก่าแก่เพราะเกิดก่อนส่วนท่านเป็นน้องเพราะฉะนั้นน้องจงหลีกทางให้พี่ บทว่านัปปิปาติรูปา ดูก่อนท่านธรรมเทพบุตรความจริงเราพึงให้ทางแก่ท่านมิใช่เพราะความอ้อนวอนมิใช่เพราะคำชื่นชมมิใช่เพราะสมควรแก่ทาง บทว่าอนุวัสโตคือ เราเป็นผู้ปรากฏแพร่หลายด้วยคุณธรรมของตนไปทั่วทิศคือทิศใหญ่สี่ทิศน้อยสี่ บทว่าโลเหนะคือค้อนเหล็ก บทว่าหันชติคือจักฆ่า บทว่ายุทธพโลอธรรมะคือ ดูก่อนอธรรมะเทพบุตรหากท่านเป็นผู้มีกำลังในการรบ บทว่าวุฒาจะครูจะคือหากว่าคนเจริญเหล่านี้ครูเหล่านี้ที่เป็นบัณฑิตไม่มีแก่ท่านด้วยประการฉนี้ บทว่าปิยาปิเยนะคือด้วยความไม่รักดุจความรักอธิบายว่า เมื่อเราให้แม้ด้วยความไม่รักก็ย่อมให้หนทางแก่ท่านดุจด้วยความรัก ในการนั้นพระมหาสัตว์คิดว่า หากเราดีดนิ้วมือ แล้วพึงกล่าวกับบุคคลลามกนี้ผู้ปฏิบัติเพื่อความไม่เป็นประโยชน์แก่สัพพโลก ยึดถือสิ่งตรงกันข้ามกับเราอย่างนี้ว่า ดูก่อนคนไม่มีมารยาทท่านอย่าอยู่ที่นี่เลย รีบหลีกไปเสียเถิดจงพินาศเถิดในขณะนั้นเองเขาจะพึงกระจัดกระจายไปดุจเถ้าถ่านด้วยธรรมเดชของเราแต่นั่นไม่สมควรแก่เรา เราอนุเคราะห์สัพพโลกจะปฏิบัติโดยมุ่งหวังว่า อยากยังโลกัตถจริยาให้ถึงที่สุด ก็คนลามกนี้แหละจะมีส่วนแห่งทุกข์ใหญ่ต่อไป เราจะพึงอนุเคราะห์คนลามกนี้เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราจะให้ทางแก่เขาด้วยอาการอย่างนี้ศีลของเราจักบริสุทธิ์ด้วยดีจักไม่ขาด ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ดำริอย่างนี้แล้วจึงกล่าวคาถาว่า หากท่านเป็นผู้มีกำลังในการรบดังนี้เป็นต้น พอหลีกจากทางให้หน่อยหนึ่งเท่านั้น อธรรมเทพบุตรไม่สามารถอยู่บนรถได้หัวทิ่มลงบนแผ่นดิน แผ่นดินแยกออกไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า หากเราพึงโกรธเคืองอธรรมเทพบุตรนั้น ถ้าเราพึงทำลายตบะคุณ เราพึงทำอธรรมเทพบุตรนั้นพร้อมทั้งบริวารให้เป็นดุจธุลีได้ แต่เพื่อจะรักษาศีลไว้เราจึงระงับความปรารถนาแห่งใจเสียพร้อมทั้งบริษัทได้หลีกทางให้แก่อธรรมเทพบุตรพร้อมกับเมื่อหลีกจากทางทำการระงับจิตได้แผ่นดินได้ให้ช่องแก่อธรรมเทพบุตรในขณะนั้นดังนี้ ในบทเหล่านั้นบทว่ายะทิหังตัสสะปกุปเปยังคือผิว่าเราพึงโกรธอธรรมเทพบุตรนั้น บทว่ายะทิพินเทตโปคุณังคือผิว่าเราพึงยังศีลสังวรอันเป็นตบะคุณของเราให้พินาศ ไปด้วยความโกรธอธรรมเทพบุตรนั้น บทว่าสหปริชนังตัสสะ คืออาธรรมเทพบุตรนั้น พร้อมด้วยบริวาร บทว่าราชภูตังเป็นดุจธุลีคือ เราพึงทำให้ถึงความเป็นธุลี บทว่าอาหังในบทว่าอปีจาหังนี้เป็นเพียงนิบาต บทว่าศีละรักขายะคือเพื่อรักษาศีล บทว่า นิพาเปตวานคือสงบใจด้วยความสงบความกระวนกระวายอันเกิดแต่โทสะ โดยไม่ให้ความโกรธอันเกิดขึ้นในอธรรมเทพบุตรนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะเราเข้าไปตั้งขันติเมตตาและความเอ็นดูไว้ล่วงหน้าแล้ว บทว่าสหชเน โนกมิตวาคือ เราให้หลีกทางพร้อมกับบริวารชนของเราแล้วให้ทางแก่อธรรมเทพบุตรผู้ลามกนั้น บทว่าสหปัทโต โอกันเต พร้อมกับเมื่อเราหลีกทางให้คือพร้อมกับเราทำความสงบจิตตามนัยยะดังกล่าวแล้วและกล่าวว่าเราให้ทางแก่ท่านแล้วหลีกทางให้หน่อยหนึ่ง บทว่าปาปะยักขัสสะคืออธรรมเทพบุตร บทว่าตาวเท คือในขณะนั้นเอง มหาปฐพีก็ได้ให้ช่อง แต่ในอรรถกถาชาดกท่านกล่าวไว้ว่า ในขณะที่กล่าวคาถาว่าเราให้ทางแก่ท่านนั่นเอง มหาปฐพีได้ให้ช่อง เมื่ออธรรมเทพบุตรตกลงไปบนแผ่นดินอย่างนั้น มหาปฐพีหนา 240,000 โยชน์ แม้ทรงไว้ซึ่งสิ่งดีและไม่ดีทั้งสิ้น ก็ได้แยกออกเป็นสองส่วน ในที่ที่อธรรมเทพบุตรยืนอยู่นั้น เหมือนจะกล่าวว่า เราไม่ทรงบุรุษชั่วนี้ไว้ได้ ส่วนพระมหาสัตว์ เมื่ออธรรมเทพบุตรนั้นตกลงไปเกิดในอเวจีมหานรก ยังคงยืนอยู่ที่แอกรถพร้อมกับบริวารด้วยเทวานุภาพใหญ่ ไปตามทางที่ไปนั่นเอง แล้วเข้าไปยังภพของตน ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ธรรมเทพบุตรมีขันติเป็นกำลัง ชนะอธรรมเทพบุตรผู้มีกำลังในการรบ ทำอธรรมเทพบุตรฝังไว้ในแผ่นดิน ธรรมเทพบุตรเป็นผู้มีกำลังยิ่ง ไม่ล่วงสัจจะ ดีใจขึ้นรถไปตามทางนั่นเอง อธรรมเทพบุตรในครั้งนั้น ได้เป็นเทวทัตในครั้งนี้ บริวารของอธรรมเทพบุตรคือบริษัทของเทวทัต ธรรมเทพบุตรคือพระโลกนาถ บริวารของธรรมเทพบุตรคือพุทธบริษัท แม้ในธรรมเทวปุตตจริยานี้ ก็พึงเจาะจงกล่าวถึงบารมีที่เหลือตามควร โดยนัยยะดังกล่าวแล้วในหนหลังนั่นแล อันหนึ่ง แม้ในจริยานี้ก็พึงประกาศคุณานุภาพแห่งพระมหาสัตว์ มีอาทิอย่างนี้คือ การที่เมื่อพระมหาสัตว์เปี่ยมพร้อมด้วยอายุ วรรณะ ยศ สุข และความเป็นใหญ่อันเป็นทิพย์ ด้วยกามคุณอันยิ่งใหญ่เป็นทิพย์เหมือนกัน อันนางอัปสร 1,000 บำเรออยู่ตลอดกาล น่าจะตั้งอยู่ในความประมาทอย่างใหญ่ แต่ไม่ได้ถึงความประมาทแม้แต่น้อย แสดงธรรมในวัน15 ค่ำทุกๆเดือน ด้วยหวังว่าจะยังโลกัตถจริยาให้ถึงที่สุด พร้อมด้วยบริวาร เที่ยวไปในทางของมนุษย์ ยังสรรพสัตว์ให้เว้นจากอธรรม และประกอบในธรรม ด้วยมหากรุณา การที่พระโพธิสัตว์แม้พบกับอธรรมเทพบุตร ก็ไม่ได้คำนึงถึงความไร้มารยาทที่อธรรมเทพบุตรแสดงออกมา ไม่ทำจิตให้โกรธในอธรรมเทพบุตรนั้น ยังขันติเมตตาและความเอ็นดูเท่านั้นให้ตั้งอยู่ แล้วรักษาศีลของตนมิให้ขาด และให้บริสุทธิ์เป็นอย่างดี จบ อรรถกถา ธรรมเทวปุตตจริยาที่8